รุ่นใหญ่วาสนา นาน่วม แจงข่าวท่านอ้น ลั่นอย่าไปเสนอแบบผิดๆ ขณะนี้สื่อกำลังติดตามทำข่าวท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์หลังกลับไทยอย่างใกล้ชิดค่ะ แต่ล่าสุดนักข่าวรุ่นใหญ่อย่างวาสนา นาน่วม ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงหลังสื่อเจ้าหนึ่งนำข่าวไปเสนอแบบผิดๆโดยเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เดินทางมายังวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เพื่อกราบสักการะสมเด็จพระพุทธชินสีห์ พระประธานในพระอุโบสถวัดบวร พร้อมกับสักการะพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากนั้นท่านอ้นก็ได้เดินออกจากพระอุโบสถไปสักการะพระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุ เพื่อสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระไพรีพินาศ เสร็จแล้วก็มายังคณะตำหนักเพื่อสนทนาธรรมกับพระเทพวชิรมุนี เจ้าคณะภาค 8 ธรรมยุต และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร พร้อมด้วยคณะสงฆ์คณะตำหนักราว 40 นาที แล้วเดินทางกลับ และต่อมาในวันเดียวกันบนเฟซบุ๊กของนักข่าวรุ่นใหญ่ชื่อดัง วาสนา นาน่วม ก็ได้โพสต์ถึงข่าวท่านอ้นที่ได้เดินทางไปวัดบวร และได้มีข่าวว่าท่านอ้นนั้นได้เข้ากราบสมเด็จพระสังฆราชนั้น ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง โดยวาสนา นาน่วมก็ได้โพสต์ว่าจะร้อนแค่ไหน จะคนรุมล้อมมากมายยังไง ท่านอ้นก็ยิ้มแย้มให้กับทุกคนเสมอ แถมไหว้สวยงาม มาถึงก็ไหว้ เมื่อจะกลับก็สวัสดีลา กองทัพช่างภาพนักข่าวเป็นร้อย เกาะติดท่านอ้น ตั้งแต่วัดยานาวามาจนถึงวัดบวร แน่นมาก หลังจากวันแรกที่ท่านอ้นไปไหว้พระ วัดราชประดิษฐ์ วัดพระแก้ว วัดอรุณมาแล้ว ท่านอ้นยังไม่ได้ไปกราบพระสังฆราชที่วัดราชบพิตร สื่อใดที่ลงข่าวผิด แก้ข่าวด้วยจ้า กรุณาตรวจสอบข้อมูลเองก่อนเสนอข่าว และอย่าโค้ดข่าวจากเพจวาดแบบผิดๆ กรุณาเข้ามาดูและอ่านด้วยตัวเองจ้า ด้วยความเคารพ